ครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงิน
เป็นสะเก็ดเงินค่ะ
เป็นเป็นโรคยังไงครับผมผมไม่ไม่
อืม คือ มันเป็นเหมือน มันจะเป็นเหมือนยุงกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆๆแต่ว่า
เป็นผื่น
เป็นผื่นอะแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร
ครับ
แล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอ
เป็นเป็นส่วนไหนบอกได้ไหมฮะ
หมอก็ยัง เป็นที่ขาค่ะเหมือนแบบยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบทายาก็ไม่หาย
เป็นที่ขา ครับ
ก็ไปหาหมอ ที่ โรงพยาบาลโรคผิวหนังอะค่ะ
ครับ
คือหมอก็บอกเลยว่าเออคุณ คือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทำใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมัน ไม่มียารักษาค่ะ
อืม
คือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี้ยแล้วหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มี
ท่านบอกไหมครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไร
คือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ความเครียดที่ที่ที่มันเป็นอยู่แล้วก็แอลกอฮอล์จะจะจะมีส่วนไหม
กรรมพันธุ์ ความเครียด แอลกอฮอล์ด้วยแอลกอฮอล์ที่ดื่ม
ค่ะ ใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อฮะอ่าฮะ
แล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอเขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่า มันเขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมัน
อ๋อแสดงว่ามันลามด้วย
เราไม่ถึง ใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสะเก็ดหลุดออกมา
อ่าฮะ
แต่ว่าบางทีมันก็หายไป
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นที่ตัว
ครับ
เป็นที่ตัวเป็นตุ่มๆตุ่มแต่บางทีก็เริ่มจากเล็กๆก่อน
อืม
คือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคน
อืม แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหน
ซึ่ง ใช่ค่ะ
ดีไม่ดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้
หน้าบางคนเขาก็ขึ้นแต่กับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นไงคะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมไงคะ
ครับ เออแต่ขึ้นที่แค่ขาก็กังวลแล้ว
ขา โอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิคะพอผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอมาตลอดมันก็เป็นเป็นหายหาย
ครับ
จนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้วคือเป็นทั้งตัวค่ะเป็นแบบ
โอ้
คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนค่ะมันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลย
เป็นตุ่ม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 
ข้าง ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือน
เหมือนอีสุกอีใสอะค่ะ
เหมือนอีสุกอีใส
แดงๆแล้ว
เอออ่าฮะ
เราบางทีแบบคือข้างหลังอะค่ะ มันจะขึ้นข้างหลังแล้ว
ครับ
มันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราไปเกามัน
เหมือนลมพิษไหมฮะ
มันก็คล้ายๆนะคะ
คล้ายๆลมคันไหมฮะ
มัน คันค่ะ
โรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์ หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์
คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นสะเก็ดเงินน่ะนะคะ คือสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นไม่มีไม่ติดต่อค่ะ
ติดกันไหมครับ ไม่ติดต่อนะฮะ
ไม่ติดต่อ ทีนี้เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ นะคะ
ได้มรดกมาเท่าไหร่นะฮะ
แต่ ได้รับมรดกมาเท่าไหร่
มันไม่มีใครเป็นเลยอะค่ะแต่แต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้น
ค่ะ อาจจะ บรรพบุรุษสูงสูงไปอีกหลายหลายหลายทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามขั้นนะคะ
อาจจะ ข้ามไปทางคุณปู่คุณย่า เออ ท่านเจ้าคุณนะฮะ
ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าน่าจะมาจากท่านเจ้าคุณ
ค่ะแต่ว่า
แล้วคุณปู่อะไรประมาณ
เจ้าคุณปู่ฮะ
ค่ะ คือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์
ก็ไม่ต้องตกใจแล้วครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะฮะ
อ่า
อาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะฮะ
ไม่คือ
ค่ะแต่เราควบคุมได้ไงคะ
เออ อ๋อ
เราควบคุมอาการทุกอย่างได้ น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่อใช่ไหมฮะอ่าเครียดมันก็เห่อใช่ไหมฮะ
ครับ นอนน้อย
อากาศเย็นมันก็เห่อ นอนน้อยมันก็เห่อกินของหมักดองมันก็เห่อ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมด
สะเก็ดเงินเป็นเรื่องที่ ผม มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้ บางคนใช้แล้วดีขึ้น
ครับ
ในระยะเวลาไม่กี่วัน บางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลา
อืม
สองถึงสาม สัปดาห์
ครับ
บางคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวอย่างที่ผมบอกมันมี
อืม
factor ที่มันทำให้มันมีแปรเปลี่ยนไปหลาย factor ประการที่สองผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สะเก็ดเงินหรือสะเก็ดเงินมันมีหลายประเภทนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึง ทีนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาสะเก็ดเงินนะจริงๆแล้ว อย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสะเก็ดมันเป็นโรคของ ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในตัวแล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจ เมื่อ เร็วๆนี้เอง
ครับ
กรณีของ ยาสมุนไพรที่กินที่มันเห่อขึ้นมามากขึ้นผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุ้น
ครับ
ที เอส สิบเจ็ด
อ๋อ
แล้วก็มันไม่มีตัวมากด ครับเพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าหากใช้ได้ผลแต่ก็อย่างว่านะครับจะไม่จะไม่หายนะฮะ
อ่ะ ครับ
ก็คงใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์นำไพพูดนะฮะ
ครับ
คือ
ควบคุมไปเรื่อยๆได้นะฮะ
คือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโรคเนี่ยแหละค่ะเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำทำไงมันถึงจะหาย
อ่า
ก็เลยแบบ ก็ทำใจแล้วกันไหนๆมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วเราก็
ก็อยู่กับมัน
ก็ก็คือหมอบอกว่า คิดซะว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราอ่ะไปจนตาย
เออ
นี่ก็เลยบอกว่า หนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะ คือ
แหมเพื่อนชั่วๆยังคบตั้งหลายคนเลย โลกก็คบไว้สักโลกหนึ่ง
ไม่ก็หนูก็
อย่าไปคิดมากนะ
หนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อืมก็ต้องทำใจอ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษา
เออ
ก็เราก็เลยเออหลังจากนั้นก็ไปออกกำลังกายแต่ช่วงที่ออกกำลังกายไปฟิตเนสไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกำเริบอะไรขึ้นมานะคะแล้วก็แบบ
ครับ อืมอืมอืม
ไปวัดไปไปทำบุญ
เออทำสบายใจเถอะ
สบายใจคือแบบ
เอออย่าไปคิดมาก
มันทำให้หันหน้าเป็นคนดีอะค่ะนั่งสมาธิ
ครับครับโลกนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะฮะ
มันก็เลยแบบว่าเออมันก็อยู่ได้นานโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วอะค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นมาอีก
ดีครับ
มันอยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบางอย่าง
อ่าปลงปลงให้ได้นะฮะ
ก็ปลงแล้วเนี่ย
บวชชีเลยฮะ
มัน
คือคงไม่ใช่ปรงอะนะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุข
ครับครับ
คือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยด์เนี่ย
ครับ
เราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มัน
ไม่กำเริบ
อยู่กับเราอย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็เหมือนกันสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขา
อืม ครับ
เห่อขึ้นมานะคะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะคะ
อืม ครับ
มันแต่ว่ามันดำอะค่ะ
แต่ตอนเย็นๆนะนะคะ เออไม่ดำสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นเอา
มัน
จะเอาดำหรือจะเอาเหอะ
เราไม่เอาแดดตอนกลางวัน
เธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งละ
หรือหรือจะเอาเหอแบบดำๆ
เพื่อนก็พูดแบบนี้
เออ เอานะนะครับก็ค่อยๆปรับตัวนะฮะอย่างที่อาจารย์ทั้งสามท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะ นะฮะก็ดื่มเหล้าได้นะ
แบ่งปันโลกอะคะหรือ
แบ่งแบ่งอะไรนะฮะ
แบ่งปันโลกหรือ
แบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เราเป็นอยู่ฮะ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็อยู่กันอย่างอย่างสมดุลนะฮะเอาละครับขอเชิญปรบมือให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ